สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดประเด็นร้อนเลยนะครับ เรื่องของทางน้องเจนนี่นะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ มีลูกน้องนะครับของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ ได้มีการออกมาโพสต์แซะนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC บอสบิ๊ก บุกเพจ ลูกน้องหมอลำสาวทันที หลังโพสต์แซะน้องเจนนี่แบบนี้ ลั่น ดีกว่าเมาแล้วเข้าพุ่มไม้ ปาดพี่น้องแม่นผู้ใดน้อบัดที่นี่นะครับ ออกมาโพสต์แซะน้องเจนนี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ทางเพจเลดี้พรทิพย์นะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ แล้วก็มีการเปิดเผยนะครับว่า มีลูกน้องนะครับของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งพี่น้อง เพิ่นเป็นพิธีกรนะครับ อักษรย่อนะครับ ฮอตนะครับพี่น้อง กะบ่ฮู้ว่าฮอตอีหยังนะครับ ชื่อเพิ่นสองพยางค์นะครับ ได้มีการออกมาโพสต์แซะ หลังจากที่มีประเด็นนะครับ ทางน้องเจนนี่เมื่อคืนนะครับ เพิ่นเมาแม่นบ่ครับ เพิ่นก็เลยมีบางช่วงบางตอนนั่นแหละครับ ที่ไปแย่งไมค์นะครับ ทางอาจารย์อ้นแม่นบ่ครับ แล้วก็มีการใช้คำเว้าคำจานะครับ ที่บ่สุภาพนะครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้มีประเด็นดราม่านะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจ Lady พรทิพย์ ณ สวีเดน แฟนเพจ 3 นะครับ ซึ่งทางลูกน้องหมอลำสาวท่านนี้เพิ่นโพสต์แบบนี้พี่น้องนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ถ้าข่อยเมา หาดมแต่เกเท่านั้นละ เล่นนำข่อยแน่เด้อ ข่อยบ่หาด่าคนดอกนะครับพี่น้อง แน่นอนนะครับ ถึงบ่เอ่ยชื่อ แต่ FC หลายๆ ท่านก็ฮู้แล้วครับว่าโพสต์แซะผู้ใด เพราะว่าทางน้องเจนนี่เพิ่นเพิ่งมีประเด็นแม่นบ่ครับ ที่ว่าไปด่านะครับ ทางอาจารย์อ้นนั่นแหละครับ นะครับผม ซึ่งลูกน้องหมอลำสาวท่านนี้ก็เลยบอกว่า ข่อยเมาแล้วข่อยหาดมแต่เกนะครับ ข่อยบ่ไปหาด่าคนดอก ประมาณนี้พี่น้องนะครับ เลดี้พรทิพย์เราเห็นพี่น้องนะครับ FC บอสบิ๊กก็คือไม่ใช่ใครนะครับ ก็คือเลดี้พรทิพย์นี่แหละครับ บุกเข้าไปนะครับ ฟาดกลับในเพจของลูกน้องหมอลำสาวท่านนี้เลยครับ เลดี้เข้าไปคอมเมนต์ฟาดกลับ เพิ่นบอกว่า แม่มึงเมา วิ่งเข้าพุ่มไม้ เข้าหลังน้ำพุนะ จบข่าวนะครับ ขออภัยครับ จนชาวบ้านเขาลือนะครับ เขาด่ากันทั้งประเทศกับความคาวของแม่มึง คำถามคือ แม่มึงจะสำนึกกี่โมงนะครับ เลดี้พรทิพย์นี่บุกเข้าไปฟาดกลับเลยนะครับ บุกเพจเลยนะครับ แล้วก็ไปฟาดกลับว่า น้องเจนนี่แม่นบ่ครับ เมาก็จริงนะครับ น้องก็ยอมรับผิดแล้ว แต่ว่าแม่มึงน่ะ เมานะครับ เมาแล้วแล่นเข้าหาแต่พุ่มไม้ประมาณนี้พี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้เนาะครับว่าหมายถึงผู้ใด เพราะว่าเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อนะครับพี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ FC บอสบิ๊กก็คือเลดี้พรทิพย์นี่แหละครับ บุกเพจลูกน้องหมอลำสาวนะครับ หลังจากออกมาโพสต์แซะนะครับ น้องเจนนี่นะครับ บอกว่าเมาแล้วหาดมแต่เกย์ ไม่ไปหาด่าใครหรอก ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ